สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำ เมนูกาแฟอร่อยๆ อีกเมนูหนึ่งนะครับ มีส่วนผสมไม่เยอะนะครับวิธีชงก็ง่าย สำหรับกาแฟเมนูนี้ดื่มแล้วก็ให้ความ สดชื่นตื่นตัวนะครับ นั่นก็คือเมนู อเมริกาโน่มะนาวโซดานะครับ ซึ่งเมนูนี้จะมีส่วนผสมอะไรมั่ง และก็วิธีชงยังไง อ่าลุงหม่องก็ขอเชิญเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามลุงหม่องมาเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เมนู อเมริกาโน่ เลมอนโซดานี่อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของอ่าน้ำกาแฟก่อนนะครับ วิธีทำก็คือเราจะมาเติมผงกาแฟใช้ผงลุงหม่องใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปนะครับของเนสกาแฟนะ สองช้อนชานะครับ ใส่ลงไปในแก้วชง ครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำร้อนลงไปหกสิบมิลลิลิตร นะครับ หกสิบมิลลิลิตร ครับเท่ากับสองช็อตนั่นแหละนะถ้าเราใช้เครื่องกาแฟอัดกาแฟสดเราก็ ใช้น้ำเอสเปรสโซ่สองช็อตนะครับ คนผงกาแฟให้ละลาย นะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ชอบหวานสามารถเติมน้ำเชื่อมหรือไซรัปลงไปได้นะครับ สิบห้ามิลลิลิตร อาจจะให้มีรสหวานหน่อยๆนะครับนะ สิบห้ามิลลิลิตร แต่สำหรับท่านที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ไซรัปหรือน้ำเชื่อมนะครับ แต่อันนี้ลุงหม่องอ่ากินหวานหน่อยนึงก็ใส่น้ำเชื่อมลงไป สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ คนน้ำเชื่อมกับกาแฟให้ละลายเข้ากัน อ่าแล้วก็พักไว้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนน้ำแข็ง ครับ ตักน้ำแข็งใส่แก้วยี่สิบสองออนให้เต็มแก้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมนี่นะ เติมในส่วนของ เลมอนโซดานะครับนี่นะลุงหม่องใช้ของยี่ห้อนี้นะ เราไม่ต้องมาผสมละเราใช้ยี่ห้อสำเร็จนี่เลยเราเท เลมอนโซดาหรือมะนาวโซดาของนี่นะครับลงไปในแก้ว ลงไป ในแก้วน้ำแข็ง นี่นะครับเทลงไป อ่าเกือบให้เต็มแก้วเหลือไว้นิดนึงนะครับนี่นะเกือบให้เต็มแก้วนะเหลือไว้ประมาณข้อนิ้วหนึ่งนี่นะครับนะ จากนั้นเราก็จะมาเติม ในส่วนที่เป็นกาแฟอเมริกาโน่นี่นะครับ top ลงไปข้างบนน้ำโซดามะนาวนี่นะใส่ลงไป เอ นี่แหละครับ เราก็จะได้ อเมริกาโน่ มะนาวโซดา อ่าสูตรร้านลุงหม่องครับจากนั้นเราก็จะมา ปิดฝา เรียบร้อยครับอเมริกาโน่มะนาวโซดาสูตรร้านลุงหม่อง โอเคนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆนะผู้ชม ได้ดูได้ชม ผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูนี้ก็ มีส่วนผสมไม่กี่อย่างง่ายๆเพื่อนๆท่านผู้ชมสามารถ เอาไปชงดื่มเองอ่าได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ไปหาซื้ออ่าอะไรนะกาแฟสำเร็จรูปที่ว่าเป็นรสอเมริกาโน่ในเซเว่นนะครับ แล้วก็ ซื้อโซดามะนาวโซดามากระป๋องหนึ่ง มาชงผสมกัน ง่ายๆครับแค่นี้เราก็ได้เครื่องดื่มอเมริกาโน่มะนาวโซดาอ่าที่ดื่มแล้วให้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า อ่าได้ง่ายๆนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งเมนู อ่าก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามให้กำลังใจลุงหม่องอ่าโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ